ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เจ๊ะอิดเร๊ะ ดือเระ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานี ยี่สิบเจ็ด ปีแห่งการทำงาน ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์มีความทรงจำและมีความประทับใจเป็นอย่างมาก ผมเริ่มทำงานก็จากเป็นสูติแพทย์ของโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ได้มีประสบการณ์การทำงานที่ดีจากโรงพยาบาลจากการมีส่วนร่วมกับ สหสาขาวิชาชีพ ทำให้เราทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยความรักความเข้าใจเสมือน เป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวแห่ง โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยครับ ผมได้ทำงานตั้งแต่สมัยผอ.ณัฐพงษ์อนันตบุรีผอ.พิษณุมณีโชคผอ.พรศักดิ์เอกจริยวัฒน์ผอ.ประจักษ์เข้าสงวนศิลป์ผอ.พรจิตจันทรรัศมีผอ.สุทัศน์ศรีวิไลผอ.เฉลิม ศักดิ์สอนชัยผอ.วิรุณพรพัฒกุลผอ.ฉัตรชัยศรีนามวงศ์และสุดท้ายผอ.วิชัยวิเชียรวัฒนชัยนะฮะก็ในสมัยผอ.วิชัยวิเชียรวัฒนชัยผมก็ได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ด้วยนะครับผอ.ทุกท่าน ที่กล่าวมาก็ได้กรุณาให้ความรู้และประสบการณ์ครอบคลุมทุกมิติครับทำให้ผมมีความรู้ประสบการณ์อย่างมากมายก็ต้องขอบคุณผอ.ทุกท่านไว้ในที่นี้ด้วยครับ และต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับ ชาวพี่น้องโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะฮะ ต้องขอบคุณพี่น้องชาวองค์กรแพทย์นะฮะพี่น้องชาวองค์กรพยาบาลพี่น้อง สาขาวิชาชีพนะฮะทุกท่านนะฮะที่ได้ทำงานร่วมกันสร้างบ้านของเราบ้านโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ให้เป็นองค์กรที่มีความเชื่อมั่นมั่นคงแล้วก็ก้าวหน้านะฮะแล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนของจังหวัดนราธิวาส และในปีนี้โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ครบรอบปีที่แปดสิบแล้วนะครับผมก็ขอให้โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์มีความเจริญก้าวหน้าพัฒนาอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนเป็นตักกศิลาและเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง รวมถึงพี่น้องชาวโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ทุกท่านด้วยนะครับขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรง พัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้า และที่สำคัญนะครับก็ให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับครับขอบคุณครับ